สวัสดีครับ พบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความบันเทิงเต็มเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านเข้าสู่เกม The Evil Within ใน part ที่หนึ่ง ซึ่งเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามชมกันได้พร้อมกันเลย มาเล่นกันครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าความสว่างนะฮะ ผมก็จะตั้งไว้เท่านี้เลย หกสิบ อันนี้ก็คือเป็นระดับความยากนะฮะ Casual นี่คือเป็นปกติ Survival นี่ก็คือเป็น ระดับที่ยากขึ้นมาหน่อยนึง แต่ก็จะเป็นระดับพื้นฐานนะฮะ โอเค คุยกัน Chapter ที่หนึ่งนะฮะนี้ ทีวีน่ากลัวเฮ้ยเปิดมาก็มีทีวีเลย
All units, all units, eleven ninety-nine, expedite cover code three, Beacon Mental Hospital.
ทุกหน่วยทุก หน่วยนี่คือสิบเอ็ดเก้าเก้า เราได้รับรหัสสามโรงพยาบาล Beacon
one eight four copy, code three, E T A three minutes.
หนึ่งแปด สี่รับ ทราบแล้วเราจะถึงนั่นในสาม นาที
Copy one eight four.
รับทราบหนึ่งแปดสี่
Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
ขอโทษ นะครับคุณนักสืบ ไม่ทราบ ว่าเรามีคดีอะไรกันที่นั่น
Sounds serious. Is it a riot?
ฟังดูนายเครียดๆหน่อย นะไรออน
A call went out just before I picked you up, said it was multiple homicides.
ก็มี คนโทรเข้ามานี่ครับ บอกว่าเกิดเหตุการณ์
Half a dozen units already on scene.
ประหลาดขึ้น ตำรวจของเรากว่าครึ่งถูกส่งไปที่นั่น
Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients.
บางที อาจจะเป็นหมอ ที่ไล่ฆ่าคนไข้ก็ได้นะ
That's not what happened. Some patients disappeared.
เรายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
Some kind of scandal?
อย่าเพิ่งสันนิษฐานกันไปก่อนเลย
Still, gives you the creeps, doesn't it?
One two seven, one two four, please respond.
หนึ่ง สองเจ็ด หนึ่งสองสี่ตอบด้วย Joseph
Joseph, you think there's a connection?
นายคิดว่าความเกี่ยวข้องนี้ยังไงบ้าง
It's a possibility.
ผม คิดว่า
I believe the records were sealed.
ทุกสิ่งทุกอย่างมีการ บันทึกเอาไว้เสมอ
Anyone on scene, respond.
ใครก็ได้ตอบด้วย
Dispatch, this is Detective Castellanos in one eight four.
นี่คือ นักสืบ sebastian คาเทลานอสหนึ่งแปดสี่
What's the situation? Over.
รายงานสถานะมา
one eight four, be advised.
หนึ่ง แปดสี่เรามีปัญหาบางอย่างที่โรงพยาบาล
Some problem Beacon Memorial on
Beacon
Is there any...
มีอะไรอื้อหือเสียง
God damn it! Jesus!
พระเจ้าช่วย เป็นเหมือนสัญญาณแทรกวิทยุนะฮะตะกี้อ่าผู้หญิงคนนี้
Junior Detective Kidman.
นักสืบหน้า ใหม่ kidman เธอคิดว่ายังไงบ้าง
Any thoughts?
Nothing yet.
ไม่มีอะไรค่ะท่าน
I'm sure we'll know everything once we get there.
ฉันคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีที่มาเสมอโอเคครับหน่วยของพระเอกของเรามาถึงแล้วโอ้ตำรวจมาเต็มโรงพยาบาลเลยฮะเรื่องใหญ่ใช่เล่นนะเนี่ย
What do you make of it?
ท่านคิดว่าไงครับ
Connolly, contact dispatch and let them know what's happening.
คอนเนลลี่ ติดต่อกำลังเสริมแล้วรายงานพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น
Joseph, Kidman, you're with me. We're gonna have a look around.
Joseph kidman
Right.
พวกเธอสองคนมากับฉัน ตกลงค่ะ โอเคครับ เริ่มกันแล้ว chapter ที่หนึ่ง สายฉุกเฉินจากผู้รอดชีวิต โอเค สำรวจรอบๆครับ ดูซิมันมีอะไรกันบ้าง Joseph มันจะเจออะไรนะฮะ
There are no weapons left in their cars.
ไม่มีอาวุธเหลือในรถเลยครับท่าน โอเคครับ ไปก่อน นี่ฮะ ตำรวจกว่าครึ่งมาที่นี่แล้วเขาหายไปไหนกัน โอ้ย กลิ่นอะไรเนี่ย
Smells like blood.
กลิ่นเหมือนเลือดเลย
All right. Stay sharp.
เอาละ ระวังตัวกันหน่อยก็ดี โอ้โห ศพ
We're gonna check it out.
พวกเราจะเข้าไป
Don't let anyone else through this door.
ตรวจเช็ค อย่าให้ใครผ่านประตูนี้ออกไปได้นะ
I can be an extra set of eyes.
We don't know what's happening here.
แน่นอนค่ะท่าน
You're a backup.
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตามกำลังเสริมมา โอ้โห ศพคนไข้ครับ พยาบาล โอ้โห เละ ทั้งหมอ ทั้งคนไข้ โอ้โห ฆาตกรแม่ง โหดมากครับ บอก เลย
Did you hear something?
ได้ยินอะไรไหมเนี่ย ได้ยินแล้ว Joseph โอ้ย น่ากลัวครับ บอกได้คำเดียว
Someone alive in here.
มีใครยังรอดอยู่ไหมครับ โอ้เละเทะ พยาบาล มีใครรอดเลยเนี่ย เออเออมีจอมอนิเตอร์กับ อ้าว มีคนรอดครับ
Are you injured? What happened here?
เอ้ย คุณบาดเจ็บตรงไหนไหม เป็นอะไรหรือเปล่า
Can't be real.
มันไม่จริง
Impossible.
มันเป็นไปไม่ได้
Ruvik.
รูวิก
I've got him. The security cameras might tell us something.
เราลองดูกล้องเลยสิ ว่าเขาพูดถึงอะไรกันแน่ อ่ะ sebastian ดูกันสิ หมอพยายามบอกเกี่ยวกับคนที่ชื่อว่ารูวิกนะฮะ น่าจะเป็นฆาตกร โอ้โห live feed นะฮะ อันนี้ เอ้า เนี่ยตำรวจ เอ้า ยิงกับอะไร เฮ้ย อะไรวะ ยิงอะไรอ่ะ เออ โอ้ย โอ้โห ผีอ่ะ เฮ้ย อื้อหือ triple kill เลยเฮ้ย
What the hell?
อะไรเนี่ย นรกอะไรกัน โอ้โห หันมามอง อะไรวะ นรกละ sebastian อะไรเนี่ย ข้างหลัง โอ้ย อะไรเนี่ย มาถึงก็โดนเลยเหรอ อ้าว อะไรเนี่ย กองเลือดนะฮะ อ้าว เลือดหยด เหมือนจะ ลักษณะเหมือนจะโดนแขวนอยู่นะฮะ เนี่ยโดนกลับหัว มีใครเปิดเพลงอะไรสักอย่างอยู่นะ เอาเฮ้ย ตกใจหมดฆาตกร ไอ้นี่คนละคนกับตะกี้นี่หว่า แต่หน้าตาน่าเกลียดมากฮะ โอ้โห นี่มันจับคนมาทรมานนี่หว่า พวกคนไข้ทั้งนั้นเลยฮะ อื้อหือ เสียง อื้อหือ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย sebastian อื้อหือ โอ้ย อย่างกับโรงฆ่าสัตว์เลยฮะ โอ้ย ดิ้นก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ โอ้โห มันเสียง ลักษณะไปแล้วนะฮะ โอ้โห เหลือครึ่งตัว หายนะแล้วครับ sebastian ไม่ทำอะไรสักอย่าง เสร็จมันแน่ครับ บอกก่อน ไป sebastian แกว่ง แกว่ง อีกที แกว่ง แกว่งแล้ว อีกที อีกทีครับ อีกที ได้ไหม ได้ โอเค อย่าไม่เห็นนะ เฮ้ย อย่า อย่าเพิ่งเห็นนะ ตัดเชือก เออ โอ้ย โอ้ย ไอ้นั่นอยู่ในห้องนั้นฮะ ไอ้อ้วนฮะ อ้าว งานเข้า ปืนโดนยึด โอ้ มันอยู่นู่นเนี่ย เดี๋ยวนะ จะค่อยๆไปครับ โอเคครับ กดแบบ alternate หรือ X หรือ control นะครับ เพื่อย่อง โอเค มันจะมีกุญแจนะฮะ แขวนอยู่ เดี๋ยวเราจะรอจังหวะ รอพี่อ้วนนั้นเข้าไปก่อน มันเข้าไปแล้วนะฮะ ขอแล้วกัน อันนี้ก็คือกุญแจในส่วนของผู้ป่วย สามารถเข้าไปยังส่วนรักษาความปลอดภัยส่วนอื่นได้ โอเคครับ อย่ารู้นะเว้ย มันอยู่นู่นนะครับ เฮ้ย มันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว รีบไป รีบไป อุ้ย เกือบครับ วิ่งไม่ได้ครับ มันรู้ตัวแน่ เอ๊ะ ไขเลย sebastian เฮ้ย อย่าเพิ่งมานะ เฮ้ย ขอร้อง โอเคครับ ไขได้แล้ว อุ้ย ประตูก็เปิดซะดังเลย ไป sebastian ค่อยๆเดินครับ มันยังไม่รู้นะฮะ ว่าเราหนีออกไป โอเค checkpoint นี้ เนี่ยครับ มันยังอยู่ข้างล่างนั่น เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ ไม่อยู่แล้วนะฮะ ไปเลยครับตอนนี้ สวย เอ้าอะไร งานเข้ากับดัก อ้าว โอ้ย นรกเวรแล้ว หนีแล้ว sebastian วิ่ง โอ้ย เลื่อยไล่หลังมา หนีเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วเออผลักไป เฮ้ย sebastian โอ้ยขา โอ้ยแย่แล้ว เอ้า เปิดลูกกรง โอ้โหกับดัก ไป sebastian ไป ไปไป sebastian ขอร้องไป อย่าอย่าเข้าไปใกล้อย่า sebastian sebastian เปิดเร็ว ไปโดนลงไปเออรอดละ โอ้ยอะไรว่ามาถึงกับดักลบ ลบลบขวา เอ้ย โอ้ยเหนื่อยครับมาถึงก็ระทึกเลย เออเลือดทั้งนั้นเลยฮะ งานเข้าแล้วไง โอ้ย sebastian ขาบาดเจ็บอีกต่างหาก โอ้ย โอ้ยขา น่าสงสารมาถึงก็เจ็บหนักเลยครับไป ไป sebastian กลับเพกไป โอเคอดทนหน่อย อดทนหน่อยเฮียโอเคพัก โอเคครับ checkpoint มีทางซ้ายกับ ทางขวาดูทางซ้ายก่อน โอเคครับว่างเปล่า โอ้ย เราจะหนียังไงเนี่ยขาเจ็บขนาดนี้ โอ้เสียง เสียงแบบนี้ไม่ดีครับ โอ้ยไปต้องรีบขึ้นไปแล้ว ตรงนี้มีประตูตรงนั้นมีเหมือนเป็นผู้ป่วยนะฮะไปดูก่อนไป โอ้สภาพ
Where's the exit?
เละเทะมาก ทางออกอยู่ไหนกันแน่เนี่ย ในด้านในประตูที่อยู่ไกลสุดของท่อระบายน้ำนั้นจะมีบันไดที่สามารถนำคุณไปสู่ ตึกของผู้ป่วยเก่าได้ถ้าคุณหามันเจอคุณสามารถใช้ลิฟต์นำออกไปสู่ด้านนอกได้ฉันหวังว่าใครที่อ่านบันทึกฉบับนี้จะสามารถหนีออกหนีรอดออกไปได้ใครก็ตามแหละนะ ก็คือเป็นบันทึกเก่าจากท่อระบายน้ำ โอเคครับ คือเขาบอกใบ้ให้ขนาดนี้นะฮะแสดงว่าตรงนี้น่าจะไปได้หรือเปล่า โอเค ตรงนี้ตัน ตรงนี้น่าจะโดนปิดตายไปเลยนะฮะ เป็นโซ่ โอ้ย ไป ขาก็ยังเจ็บอยู่ ไป ไปเข้าประตูไป โอเค อันนี้ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ เป็นห้องเปล่าๆเหรอ เดี๋ยว ไปอีกทางนึง เดินลำบากมากครับ มาถึงก็ขากระเพกแล้ว ไป sebastian ใกล้ถึงแล้ว ประตูสองบานนั่นเราเข้าไม่ได้ เดี๋ยวลองกดอีกทีสิ เนี่ยครับ มันไม่ได้นะ อ๋อ ต้องเข้าทางนี้ครับ ประตูเมื่อกี้เข้าไม่ได้ มา มีบันได ไป ปีนขึ้นไป โอ้ย ต้องรีบไปจากที่นี่ครับ โอ้โห มุมมองก็น่ากลัวเหลือเกิน ปีน ปีน ค่อยๆ โอ้ใช้ขาข้างเดียวปีนบันไดนะฮะ ทรหดมาก โอเค ข้างหน้าเหมือนมีคอมพิวเตอร์ รวดครับ อันนี้บันทึกจากห้องหม้อต้ม เวลาบ่ายโมง ระบบสเต็มได้เริ่มต้นกระบวนการทำงาน เวลาบ่ายโมงสิบห้า เราได้ประสบความสำเร็จยืนยันมาแล้ว การเชื่อมต่อสองสมองของผู้ป่วยนั้นเป็นไปด้วยดี เราได้คัดเลือกผู้ที่จะมาเข้าร่วมในการทดลองครั้งนี้ เวลาบ่ายครึ่ง Anomaly occur not with the subject เราได้รับคำสั่งมาจากหมอโดยตรงเนี่ยให้กำจัดใครก็ตามที่เข้ากันกับเข้ากันกับระบบสเต็มของเราไม่ได้ เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้าเนี่ย ก็ได้เริ่มต้นเนี่ยพนักงานของเราเนี่ยได้เริ่มต้นอธิบายเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบของสเต็มนะฮะ แล้วก็ แล้วเขาก็พูดถึงเกี่ยวกับว่าใครก็ตามเนี่ยที่พยายามจะหลบหนีจากโรงพยาบาลนั้น ก็คือเหมือนกับว่า ก็คือจะต้องถูกกำจัดนะฮะ เขาเขียนรวมๆนะครับผม ไป ไปต่อก่อน อาจจะไม่ต้องระบบสเต็มแล้วครับตอนนี้ โอ้ย โอเค checkpoint อย่างนี้ไม่ดีแล้วฮะ ทางเดินแคบๆอย่างนี้ ไป ไป sebastian ไป ผลักออกไป โอเค ตรงนี้ ห้อง นี้ไปทางไหนได้เนี่ย โอ้เสียงมันมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว sebastian เข้าไป โอ้ยทันพอดีครับ โอ้ยเสียงเลื่อยมาแต่ไกล โอ้ย โอ้แม่งพังเข้ามาแล้ว อารมณ์นี่กับเอาลาดฮะเนี่ย โรงพยาบาลบ้าในตำนานฮะเอาลาด แกหายไปไหนแล้ว น่ากลัวครับเนี่ยมันหาเราไม่เจอตอนนี้ อย่าเปิดตู้นะเฮ้ย โอ้ย อย่านะอย่าขอร้อง เอ้ยโอ้ย ตกใจหมด วิ่งผ่านตู้ข้างๆไปเมื่อกี้ โอเครอดครับเกือบไปละ โอ้ยข้างหลัง งานเข้าเร็ว sebastian วิ่ง โอ้ยไปเร็วไป อย่าหยุด sebastian อย่าหยุด โอ้ย มาแล้วทันไหมอืมทัน โอ้ยทันพอดีครับ โอ้ย เหนื่อย บุหรี่หมดอีกโอ้ย โอ้ intro ครับเพิ่งจะเข้าเรื่องฮะเนี่ย
Darkness twisting me around. There is Nothing I can do. And this world doesn't spin. It just turns itself around and around. The night chokes tight in the noose.
ไซโคเบรกนะ โอ้ย intro เหนื่อยมากครับ เริ่มนี่ก็เอาลุ้นกันจน เฮนั้นทางออก นี่ไงหอผู้ป่วยเก่า ไอ้นี่มาที่เขาเจอไอ้ฆาตกรที่ชื่อว่ารูวิกนะฮะที่ warp ไป warp มาตอนแรกนะ วันนี้ศพตำรวจเนี่ยสี่นาย โอ้ ไปครับ เอ้าขาหายเฉยเลยอะไรเนี่ย sebastian หมายความว่าไงเนี่ย ไปไปไป ไม่ต้องสงสัยครับตอนนี้หนีก่อน โอเค โอ้นี่มันอะไรเนี่ยเมืองถล่มทั้งเมืองแล้ว หายนะชัดๆอ้าวรถพยาบาล มีคนมาช่วยฮะ นักสืบ เร็วเข้าเข้ารถเร็ว โอ้ย ไปไปไปคอนเนลลี่มาช่วยครับ เร็วคอนเนลลี่ออกรถนั่นแหละใส่เกียร์ ไป ไป sebastian ขึ้นเลย โอ้โหพื้นถล่ม รีบโอ้ทันพอดีฮะ อ้าวไว้นี่ลูวิก ไปไปเออ เอ้าหมอมากับคนไข้นะฮะไปไปเอ้าแล้ว Joseph อะ
Where's Joseph?
Joseph ไปไหน แล้ว
Man, I'm sorry, but you never came out.
ขอโทษครับคุณ นักสืบแต่ผมคิดว่าเขาเขาไม่รอดอะ
I waited, but... Uh... Please, settle down, Leslie.
ใจเย็นเลดลี่ใจเย็น
Settle down, Leslie.
ใจเย็นเย็นเลดลี่
Leslie, settle down, Leslie.
เย็นใจเย็นโอ้ยไม่ไหวครับข้างหลังเละเทะหมดแล้วเวท
There's no going back.
เราไม่มีทางหวนกลับได้แล้ว โอ้ย เละเทะตามหลังมาเลยเฮ้ยโอ้ยตึก อย่างกับสองพันสิบสองฮะตอนนี้ โอ้อะไรนั่น เครนนะนะ อ้าว โอ้ยหัก ทันพอดี ขับเทพเกิน โอ้แย่แล้วฮะ เอาอะไรกันเนี่ยตึกเหรอ โอ้ ตึกเคลื่อนตัว
Shit.
เวรแล้วไง ไปเร็วคอนเนลลี่ทันไหม โอ้โห ทันพอดี นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย โอ้ยเมือง ล่มสลายกันหมดแล้วนะไม่เหลือใครเลย
Damn it. Are we cut off from everyone?
เว้ยเลย เราถูกตัดการติดต่อจากทุก คนเลย
Everyone must be dead.
ทุกคนตายแล้ว
Everyone all right back there?
ข้างหลังเป็นไง บ้าง
Just a few bumps, we're fine.
เราไม่เป็นไรแค่กระแทกกันนิดหน่อยไม่เป็นไร
Fine.
We will be once we're far away.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Fine.
จะไปไกล ไกลแค่ไหนกันเนี่ย
A little further and we'll be fine.
ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละนะ เอาเฮ้ยลูวิก มาได้ไงวะเนี่ย
Fine. Fine.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Fine.
ไม่เป็นไร
Fine.
อะไรเนี่ย
Fine.
เอ้า
Fine.
ไฟอะไรนักหนาเฮ้ย โฟเอาล่วง เอาหมายความว่าไงล่วง ตกเหรอ อ้าว ไม่ดีแล้ว อ่ะ อ้าวคอนเดลี่ กลายเป็นอะไรสักอย่างนะฮะ อ้าว หน้าเละ ระวัง โฟ ล่วง โอ้ย อะไรนะเนี่ย เอ้า sebastian จบ chapter หนึ่ง โอเคครับทุกท่านสำหรับใน part แรกนี้ผมก็จะตัดจบตรงนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะสนุกและได้ความรู้กับ DM Channel นะครับผมชอบกดไลค์ใช่กด Subscribe ครับผมเกมดีมีสาระต้อง DM Channel เราจะไปตามกันต่อใน part ที่สองเร็วๆนี้นะครับผมขอบคุณครับ